สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน คลิปนี้เรามาเที่ยวงานล่องสะเปาจาวละกอนนะคะ งานล่องสะเปาจาวละกอนหรือว่างานลอยกระทงของเทศบาลอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนั่นเองค่ะ ตรงนี้จะประดับประดาด้วยโคมไฟสวยงามมากนะคะ เป็นรูปดาว รูปหัวใจ รูปดอกไม้ ห้อยระย้าเต็มไปหมดเลยค่ะ ถนนเส้นนี้เขาจะปิดเพื่อประดับประดาตกแต่งด้วยแสงสี แบบนี้ทุกปีเลยนะคะ ณ ที่แห่งนี้ก็คือห้าแยกหอนาฬิกา ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองของจังหวัดลำปางนั่นเองค่ะ ทางเทศบาลเขาจะจัดงานลอยกระทงและงานวันสิ้นปี งานคริสต์มาสตรงจุดนี้ทุกปีเลยนะคะ ซึ่งถนนเส้นนี้หากเราดูตอนกลางคืนจะจำแทบไม่ได้เลยค่ะ ในช่วงกลางวันและช่วงที่ไม่ใช่งานเทศกาลรถจะเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าตรงห้าแยกหอนาฬิกานี้จะเป็นวงเวียนค่ะ รถสามารถวนไปทางตลาดสด หรือว่าไปทางตลาดอัศวิน หรือไปทางสถานีรถไฟ สามารถไปได้หลายทางนะคะ รถก็เลยแน่นเป็นพิเศษค่ะ วันนี้เป็นงานวันที่สองคนเยอะมากเลยค่ะ หญิงมอเดินแทบไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าคนแน่นค่ะ คนจากต่างอำเภอจากต่างจังหวัดนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวกันตามโรงแรมตามรีสอร์ทเขาก็จะมาแวะเที่ยวซื้อของฝากกันที่นี่นะคะ ซึ่งในงานก็จะมีของฝาก มีของทุกอย่างขายค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะมีกระทงเล็กๆ น่ารักน่ารักราคาย่อมเยาขายนะคะ ราคาก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบ บาทไปถึง หกสิบ บาทค่ะ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมเดินไกลจัง เพราะว่าถนนเส้นนี้เขาประดับตกแต่งด้วยแสงสี และเป็นถนนสายที่เดินไปบรรจบกับแม่น้ำวังพอดีเลยค่ะ ถือเสียว่าเป็นการเดินออกกำลังกาย และได้เพลิดเพลินตาและใจไปด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆ เพื่อชมความงดงามของการตกแต่งประดับด้วยโคมไฟ หรือทางเหนือเรียกว่าโคมลอยนะคะ ตอนนี้เราเดินมาถึงร้านขายกระทงแล้วค่ะ จะสังเกตเห็นว่ามีหลายรูปแบบเลยนะคะ กระทงที่ขายราคาไม่แพงเลยจริงๆค่ะ นอกจากจะเป็นกระทงที่ทำจากใบตองและดอกไม้แล้ว ยังมีการทำกระทงแบบภาคกลางขายด้วยนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปที่ห้าแยกหอนาฬิกานะคะ ตรงนี้คือวัดเชียงรายค่ะ วัดเชียงรายจะมีความสวยงามคล้ายๆกับวัดร่องขุ่นนะคะ เป็นสีขาวหมดเลยค่ะ นี่คือห้าแยกหอนาฬิกาที่ประดับด้วยแสงไฟ มีอักษรคำว่าล่องสะเปาจาวละกอนนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปอีกฟากหนึ่งค่ะ ตรงนี้ก็เป็นแสงไฟที่ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ มีอักษรคำว่าล่องสะเปาจาวละกอน ที่กลางถนนก็จะมีไฟประดับตกแต่งที่พุ่มดอกไม้ ทำให้ถนนเส้นนี้สว่างไสวสวยงามมากเลยค่ะ ถึงเวทีประกวดนางนพมาศแล้วนะคะ สาวงามที่เข้าประกวดนางนพมาศกำลังเดินโชว์ตัวเพื่อให้คณะกรรมการได้ให้คะแนนอยู่นะคะ สาวๆทุกคนของจังหวัดลำปางสวยและน่ารักและฉลาดว่องไวทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปของหญิงมอนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหญิงมอหญิงมอชาแนลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ